Lottobanban สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะวันนี้ก็จะมีแนวทางฮานอยวันที่ 23 พฤษภาคมมาฝากกันนะคะก่อนอื่นก็มาดูวันที่ 22 กันก่อนนะทุกคนนะวันนี้ปังไม่ปังยังไงเนาะมาดูกันนะคะก็ต้องตบมือสำหรับ 3 ตัวของเราก่อนนะคะทุกคนนะแล้วต้นบ้านคิดว่ามันต้องมาตารางเดิมแน่ๆนะเมื่อวานนี้ค่อนข้างมั่นใจ 4649 นะคะถ้าใครฟัง คลิปของต้นบ้านตอนช่วงที่ทำ3ตัวนะคะเมื่อวานนี้ต้นบ้านบอกว่า 4649 ค่อนข้างเด่นมากนะคะในห้องต้นบ้านอ่ะฟัน 4649 ไปในห้อง เล็กๆห้องหนึ่งนะคะ นะฟัน 4649 ไปวันที่ 37 แล้วต้นบ้านก็ฟันไปเหมือนกันนะคะนะ ก็ดีใจมากๆเรามาดูกันก่อนเนาะไปดูทีละฮานอยกันว่าปังไม่ปังไงนะคะวันนี้นะสำหรับพิเศษนะคะ39401ทุกคน39401นะคะ ปังสุดพระเอกของเราวันนี้ก็คือพิเศษนะทุกคนนะตบมือให้หน่อยค่ะ ปังจริงๆนะคะ เราได้94ตรงนี้เจาะตรงๆนะคะเจาะตรงนะและ3ตัวแตกนะคะตรงนี้นะคะ ปังมากนะคะวันนี้นะปังปังถือว่าปัง3ตัวแตกนะคะบางคนก็ทักไลน์ไปแล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปนะคะก็ ขอบคุณมากๆนะคะก็ยินดีด้วยยินดีด้วยจริงๆนะคะ ก็นี่ทุกคนมาดูกันเลยที่ต้นบ้านเก่งให้นะคะเมื่อวานนี้นะคะทำไมมันถึงได้436ใช่ไหมแล้วต้นบ้านเนี่ยค่ะคิดว่ามันน่าจะออกตารางเดิมทุกคน ก็เลยจัดให้เลยนะคะจัดให้เลยนะตัวนี้นะคะตารางเดิมเนาะนะคะประมาณนี้ทุกคนปังมากนะคะ ปังที่สุดแล้วพิเศษนะ3ตัวแตกทุกคนตบมือนะมาดูตัวต่อไปค่ะปกติของเราไม่เฉียดเฉียดไหม298ไม่ว่าจะในห้องอยู่ในหรือใน YouTube เนี่ยฮานอยปกติธรรมดาเนี่ยแล้วต้นบ้านมันทางมันไม่ค่อยไปทุกคนนะคะ298 82ของเราไม่มีเรามีแต่86เนาะวินใหญ่ก็ไม่เข้าเนาะมันกลับหัวนะคะ เรามาดูกันนะก็ถือว่าไม่มานะทุกคนนะคะเอาล่ะนะคะก็มาดู VIP 986 98604ทุกคน98604นะคะสำหรับ เรามี046ตรงนี้เนาะทุกคน046เนี่ยเน้นๆเลยเมื่อวานนี้นะคะเน้นๆเรามีหมดเลยนะ944904นะคะ เรามีไหม82ไม่มีเนาะอ่ะไม่เป็นไรนะคะ986เรามีไหมเรามีในตารางค่ะทุกคนนะเรามีในตาราง86นะคะ แล้วต้นบ้านค่อนข้างมั่นใจว่า อาจจะมีคนชอบเอาไปเล่นเอาไปลงทุน วิ่นอะไรอย่างนี้นะคะก็ไม่แน่นะคะแต่ Lotto BanBan ก็ตีไปไม่เข้านะทุกคนนะคะสำหรับตัวเจาะไม่เข้านะคะเรามาดูตัวเด่นกันทุกคนนะคะ47เราได้ไป4นะคะถือว่าโอเคนะคะ2ตรงนี้ไม่เข้าเลยนะตัวเด่นนะคะตัวเด่น47เข้าไหม47เข้านะคะ สำหรับสายวิ่งรูดเนาะทุกคนเนาะก็วันนี้ก็ถือว่าปังประสบความสำเร็จก็ถือว่า3ตัวเข้านี่ก็ถือว่าดีใจมากทุกคนต้องมีคนจับไปบ้างแหละนะทุกคนเอาจริงๆนะคะก็ยินดีด้วยนะคะยินดีกับสมาชิกทุกคนนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะคะก็คอมเมนต์คุยกันด้านล่างได้นะยิ่งมียอดไลค์มากแล้วต้นบ้านก็มีกำลังใจมากทุกคน ถามว่า ทุกคนก็จะแบบ จริงๆแล้ว ไลค์เนี่ยมันคือกำลังใจทุกคนนะจริงๆนะคะ เอาละค่ะนะเรามาดูกันต่อวันนี้มี3ตัวมาให้ด้วยนะคะก็อย่าลืมติดตามกันนะคะ ตารางไม่แตกต่างกันมากทุกคนนะคะสำหรับวันเมื่อวานกับ วันนี้นะคะ เอาละนะคะ มาเลยนะคะ ก็จะได้7 8 9นะคะ7 8 9 3 4 5นะคะ7 8 9 3 4 5เรามาเจาะกันนะทุกคนนะคะ เจาะก็จะได้7 3 7 4 7 5นะคะ8 3 8 4 8 5นะคะ9 3 9 4 9 5นะทุกคนนะ มันก็จะประมาณนี้นะคะเลขก็มีเข้ามีหลุดนะทุกคนก็ ทำความเข้าใจด้วยนะคะแล้วต้นบ้านก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะมาดูตัวเด่นกันก่อนทุกคนตัวเด่นวันพรุ่งนี้นะคะ เด่นวันพรุ่งนี้ต้นบ้านคิดว่าน่าจะเป็นตำแหน่งนี้นะคะ8กับ3นะทุกคน8กับ3เดี๋ยวขอทำสีหน่อยนะคะ8กับ3ทุกคนเป็นไงกันบ้างเนาะนะคะ มันหมาดไหมแล้วก็สบายดีไหมคะนะสามารถพูดคุยกันได้ในคอมเมนต์นะคะสำหรับใครที่อยากเข้าห้องไลน์ก็ Lotto GMX 2018 นะสำหรับ ไลน์ ID ต้นบ้านพยายามไล่ตอบหมดแล้วคิดว่าหมดแล้วนะถ้าใคร คิดว่า Lotto BanBan ลืมตอบทักมาอีกได้นะคะ ในห้องเนี่ยวันนี้ ได้ไป2ห้องนะคะ ตัวเจาะนะคะ แล้วก็วินก็แตกเหมือนกันนะคะ3 4 9แต่ว่าในห้องเนี่ยต้นมันจะไม่ได้จับ3ตัวให้นะคะ แต่ว่าก็จะมีวินให้ก็วินก็แตกเหมือนกันนะคะ ตัวเด่นก็จะมีหลัก3นะคะ73 83 93นะคะ แล้วหลัก8ก็จะมี83 84 85นะคะ ส่วนตัวชอบ85นะทุกคน <laughs> ตัวกันนะคะ ก็จะกันเป็น3 6 4 6 5 6นะคะสำหรับตัวกันนะก็รวมๆกันแล้วก็จะประมาณ12ชุดนะคะ ตัวเจาะธรรมดามี9ชุดนะ ประมาณนี้ทุกคนนะแล้วต้นบ้านก็ไม่สามารถจะเน้นจะเจาะให้เข้าได้ทุกวันนะทุกคนก็ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้ทุกคนด้วยเหมือนกันนะคะสู้ๆไปด้วยกันนะทุกคนนะต้นบ้านไม่สามารถทำได้ทุกวันจริงๆนะคะก็พยายามเต็มที่แล้วเนาะมันก็มีวันปังมีวันไม่ปังนะทุกคนนะคะ3ตัวแล้วต้นบ้านพยายามคัดมาให้แล้วทุกคนนะคะลองดูนะคะ4 5 9 4 5 6นะ5 6 5 6 5 9 4 5พรุ่งนี้ค่อนข้างเด่นนะทุกคนนะคะค่อนข้างชัดเหมือนกันนะคะ7 8 3 1 8 3นะคะ สัก6ชุดเนาะทุกคน4 3 8 4 8 5นะคะ4 8 5หรือมันอาจจะมา8 5 6อะไรอย่างงี้ก็ได้ทุกคนเนาะแต่ว่า นี่ทุกคนเนาะ8 5 6แต่ว่ามันชอบเอาตารางเก่าอ่ะมา ออกย้อนทุกคนแล้วต้นบ้านก็เลยจะไม่ได้จับตารางปกติให้นะคะแต่ถ้าใครเก่งเรื่องจับตาราง3ตัวก็สามารถเอาไปปรับใช้ได้นะในตารางตรงนี้นะคะแล้วต้นบ้านก็มีมาฝากกันเท่านี้ทุกคนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้และต้นบ้านด้วยนะคะเจอกันใหม่พรุ่งนี้ทุกคนขอให้ทุกคนโชคดีแล้วก็มีสติมีสถิติเป็นของตัวเองนะคะต้นบ้านเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นทุกคนนะคะเจอกันใหม่พรุ่งนี้ทุกคนสวัสดีค่ะ